កម្ពុជាចង់ដោះស្រាយដោយសន្តិវិធី ប៉ុន្តែកម្ពុជាក៏រក្សាសិទ្ធិនៅក្នុងការការពារខ្លួនគ្រប់មធ្យោបាយ រួមទាំងការប្រើប្រាស់កម្លាំងប្រដាប់អាវុធ បើសិនជាប្រទេសណាមួយហ៊ានប្រើប្រាស់កម្លាំងប្រដាប់អាវុធមកឈ្លានពានកម្ពុជា។
សម្ដេចមហាបវរធិបតីបានបន្តថា កម្ពុជាផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋាននៅក្នុងការថែរក្សាអធិបតេយ្យរបស់ខ្លួន យើងរកវិធីដោះស្រាយបញ្ហាដែលបន្សល់ទុកពីមុន តាមរយៈយន្តការដែលយើងឯកភាព
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผม นนท์ นาวินอีกเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ผมก็ยังคงเกาะติดข้อมูลข่าวสาร เรื่องราวเหตุการณ์ที่ผู้นำทางทหารของกัมพูชา ได้ไปชักชวนประชาชนคนชาวบ้านในพื้นที่อาณาเขตของประเทศกัมพูชา มาร้องเพลงปลุกใจมาร้องเพลงชาติ บริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านคณาสามัคคีหมู่ที่ 8 ตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักของจังหวัดสุรินทร์เรื่องนี้ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงอยู่ถึงแม้ว่าประชาชนคนของกัมพูชาทหารกัมพูชาแล้วก็รัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว แต่ในแง่คิดมุมมองของผมแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยที่ อยู่ทั่วโลกเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องที่คุกคาม อาณาเขตของประเทศไทยนะครับก็ไม่สามารถที่จะปล่อยปละละเลยได้ด้วยเหตุนี้ผมก็จำเป็นที่จะต้องมาเกาะติดข้อมูลข่าวสาร ในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นเฟซเป็นไลน์ TikTok หรือ YouTube สื่อหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์เนี่ยนะครับเขาก็มีการประโคมข่าวเรื่องที่ผู้นำทางทหารของกัมพูชานำชาวบ้านมาร้องเพลงข่าวนี้มันเป็นข่าวใหญ่นะพี่น้องเป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วโลกพี่น้องประชาชนคนไทยที่อาศัยอยู่ทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับเขาก็ได้เห็นข้อมูลข่าวสารแล้วก็มาติดตามข้อมูลอยู่หลายคนหลายท่านนะครับก็สอบถามเข้ามาโทรศัพท์เข้ามามาสอบถามผมบอกว่าสรุปแล้วมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรนะครับผมก็ได้แต่บอกว่า มันเกิดขึ้นจริงในพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม ซึ่งอยู่บริเวณตะเข็บชายแดนไทยด้านอีสานตอนใต้ก็คืออำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับทาง พี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ทั่วโลกเขาก็บอกว่าฝากเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ด้วยนะผมก็รับปากรับคำนะครับว่าจะเกาะติดข้อมูลข่าวสารเรื่องที่ ผู้นำทางทหารของกัมพูชานำประชาชนคนของกัมพูชามาร้องเพลง บริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธม ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะครั้งนี้พี่น้องนะครับ ในช่วงน่าจะวันที่ 5 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานะครับทางฝั่งของทหารกัมพูชาก็นำประชาชนคนของกัมพูชามาร้องเพลงชาติครั้งหนึ่งตอนนั้นนะครับผมจำได้ว่าผมก็ได้เกาะติดข้อมูลข่าวสาร แล้วก็วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาก็มาร้องอีกนะครับ ทีนี้ ในโลกโซเชียลของไทยเนี่ยมันโด่งดังมากพี่น้อง มันก็ไม่เฉพาะในโลกโซเชียลของฝ่ายไทยนะทางฝากฝั่งของกัมพูชานะครับมันก็โด่งดังเหมือนกัน ทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็บอกว่าทหารของเขาเนี่ยทำถูกต้องแล้วประชาชนคนกัมพูชาที่มาร้องเพลงบริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยทำถูกต้องแล้วว่าอย่างนั้นเขาก็ยกยอปอปั้นทหารของเขาประชาชนของเขา แต่ฝั่งของฝ่ายเราคนไทยเนี่ยนะครับก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ถูก เพราะว่าบริเวณ ปราสาทตาเมือนธมมันเป็นของไทยเป็นของประเทศไทยมันเป็นอาณาเขตของประเทศไทย ทางทหารไทยเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับบอกว่าพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมแล้วก็ปราสาทตาเมือนปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นของไทยตั้งอยู่ใน ราชอาณาจักรของไทยเขาก็ออกมาพูดออกมายืนยันชัดเจนนะครับแต่ว่าทางฝั่งของกัมพูชาเขามองว่าพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันเป็นของเขานะครับเขาก็มีการพูดคุยมีการประโคมข่าวในประเทศกัมพูชาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะนำข้อมูลคลิปบางช่วงบางตอนแทรกให้ พี่น้องได้ฟังนะครับแต่ว่าทางผู้นำของกัมพูชาฮุนมาเนตเนี่ยเขาก็มีการพูดไว้ นะครับแล้วก็ทางนักข่าวของกัมพูชาเนี่ยเขาก็พูดเป็นภาษาเขมรเป็นภาษาเขมรนั่นแหละพี่น้องแต่ก็จับใจความได้นะครับทางฮุนเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยนะครับเขาก็กล่าวถึง เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณปราสาทตาเมือนธมเขาบอกว่ากัมพูชาจะแก้ไขสถานการณ์ด้วยสันติวิธีว่าอย่างนั้นแต่ว่ากัมพูชาก็ต้องรักษาสิทธิ์ของกัมพูชาเช่นกัน รวมทั้งการใช้กำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์ถ้าประเทศใดกล้าวางกำลังติดชายแดนกัมพูชานั่นก็หมายความว่าทางฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยนะครับคือเขาเหมือนว่าเขาก็ พูดเหมือนว่าพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของเขาเช่นกันถามว่ามันมีนัยยะอะไรพี่น้องนะครับ ผมก็อยากจะวิเคราะห์ว่าทางฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับก็อาจจะถูกประชาชนคนในกัมพูชาเนี่ยโจมตีเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีบางช่วงบางตอนทางท่านภูมิธรรมเนี่ยบอกว่า ทางฮุนมาเน็ตเนี่ยได้โทรศัพท์มาขอโทษฝ่ายไทยแล้วว่าอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้นะครับก็ทำให้ประชาชนคนของกัมพูชาเนี่ยก็ทัวร์ลงทาง รัฐบาลกัมพูชาก็คือฮุนมาเน็ตแล้วก็ทางฮุนเซนด้วยเหตุนี้นะครับทางฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับได้ออกมาพูดคุยเหมือนว่าในงานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็พูดชัดถ้อยชัดคำตามที่ผมได้เล่าให้พี่น้องได้ฟังทีนี้หันมาทางฝากฝั่งของไทยบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็มีข้อมูลข่าวนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาบอกว่าฮุนมาเน็ตไม่ได้โทรศัพท์มาขอโทษ อยากให้แก้ข่าวให้ด้วยว่าอย่างนั้น จริงๆแล้วมันยังไงพี่น้องสรุปแล้วฮุนมาเน็ตเนี่ยโทรศัพท์ มาขอโทษประเทศไทยหรือไม่จากกรณีเรื่องราวที่เกิดขึ้น บริเวณปราสาทตาเมือนธมเนี่ยอยู่ๆนะครับไม่แน่ใจว่าท่านภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝ่ายไทยเนี่ยนะครับทำไมจึงออกมาพูดนะครับบอกว่าให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยแก้ข่าวให้ด้วยเพราะว่าคุณภูมิธรรมเนี่ย ไม่ได้บอกว่าฮุนมาเน็ตโทรมาขอโทษ คือถ้าพูดแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าทางฝากฝั่งของกัมพูชาประชาชนคนของกัมพูชาหรือว่าทางเขมรเขาได้ยินเนี่ยเขาก็จะมองว่าท่านภูมิธรรมเนี่ยเข้าข้างเขานึกออกไหมพี่น้องจริงๆแล้ว ไม่ควรจะพูด ถามว่าทำไมไม่ควรพูดเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเปราะบางมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ครับถ้านิ่งไว้เนี่ย มันจะดีมากแต่นี่กลับมาแถลงข่าวบอกว่า ช่วยแก้ข่าวให้ด้วยฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยไม่ได้โทรศัพท์มาขอโทษฝ่ายไทยอ้าว ก็ในเมื่อ คนของกัมพูชาคนของฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยเขาได้รวบรวมประชาชนขึ้นมาร้องเพลงปลุกใจมาร้องเพลงชาติบริเวณหน้าปราสาทตะเมือนธมของไทยเนี่ย จริงๆแล้วเขาต้องขอโทษ คือคนของเขาเป็นฝ่ายผิดพี่น้องนึกออกไหมคนของเขาเป็นฝ่ายผิดเพราะฉะนั้นเมื่อท่านผิดเนี่ยท่าน ต้องขอโทษ ในพื้นที่ทหารในพื้นที่ ผู้ว่าราชการในพื้นที่ของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ นำตัวของพลเอกเนี้ยวงเนี่ยมาขอโทษต่อทหารไทยที่บริเวณ ปราสาทตะเมือนธม คือในภูมิภาคเนี่ยเขาขอโทษกันแล้ว แต่ถ้าทางฝากฝั่งของรัฐบาลอย่างฮุนมาเน็ตมาขอโทษประเทศไทยมาขอโทษรัฐบาลไทยมาขอโทษ ผู้นำทางทหารของไทยเนี่ยผมมองว่าไม่เห็นเสียหายอะไรเลยแต่อยู่ๆนะครับทางรัฐมนตรีกลาโหมของไทยกลับมาแก้ต่างเหมือนจะมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเขามองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวมันเหมือนว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวแล้วมาสร้างปัญหาหรือผิดระเบียบของ ประเทศไทยบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคิดเพียงเท่านั้นพี่น้อง จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แต่ท่านมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กถามว่าเล็กไหมเรื่องนี้ไม่เล็กเลยพี่น้องถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากยุโรปมาจากจีนมาจากไต้หวันมาจากฮ่องกงเดินทางมาเที่ยวเยาวราชมาเที่ยวประเทศไทยเขาทำผิดก็คือหนึ่งนะครับอาจจะสูบบุหรี่ แล้วก็โยนทิ้งอันนี้ถือว่ามันเล็กน้อย ประเทศเขาอาจจะแบบคือไม่มีแบบนี้ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เมื่อมันเป็นความมั่นคงภายในของราชอาณาจักรเนี่ยในฐานะของเจ้ากระทรวงเนี่ย ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับคือบางสิ่งบางอย่างให้นิ่งเฉยซะไม่พูดก็จะดีแต่ถ้าพูดแล้วเสียเปรียบเนี่ยอย่าพูดแต่กรณีที่ออกมาบอกว่าฮุนมาเนตไม่ได้โทรศัพท์มาขอโทษฝ่ายไทยนะไปแก้ข่าวให้ด้วย มีการแจ้งให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยไปแก้ข่าวให้ด้วยนั่นก็หมายความว่าหลังจากที่มันมีข้อมูลข่าวสาร หลุดออกไปว่ารัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้โทรศัพท์มาขอโทษฝ่ายไทย แรงกระเพื่อมเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นที่กัมพูชา นะครับเพราะฉะนั้น ทางฮุนมาเนตนะครับก็ออกมาพูดนะครับเสียงดังฟังชัดเลยบอกว่าไม่ยอมนะประมาณนี้ทีนี้อาจจะมีการต่อสายคุยกับ ทางผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองของเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่วยแก้ต่างให้หน่อยว่าตอนนี้ประชาชนคนในกัมพูชาเนี่ยมันลุกฮืออะไรประมาณนี้ ประชาชนคนในกัมพูชาเนี่ยมันลุกฮือในฝั่งของประเทศไทยเนี่ยมันก็ลุกฮือเหมือนกัน นะครับเพราะอะไรเพราะว่าพวกคุณนะมากระทำผิดต่อบ้านเมืองของเราไม่ใช่ว่าพวกเรารุกล้ำอาณาเขตของประเทศกัมพูชาแต่นี่มันเป็นเรื่องของกัมพูชาเข้ามาท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวธรรมดาเนี่ยใครจะว่าอะไรพี่น้องมาถ่ายภาพมาถ่ายคลิปมากราบไหว้สักการะ ซึ่งเป็นปราสาทเก่าแก่ มันไม่มีใครเขาว่าอะไรนะประชาชนคนไทยเขาก็ไม่ว่าอะไรตำรวจตระเวนชายแดนทหารของไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นะครับมาร้องเพลงปลุกใจปลุกใจเรื่องอะไรอ่ะ นี่มันประเทศของกูนะมาปลุกใจเรื่องอะไรอ่ะ งงไหมพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็นำมาหยิบยกให้พี่น้องได้ฟังว่ามันมีแรงกระเพื่อมแบบใดขึ้นบ้างทั้งในฝากฝั่งของกัมพูชาแล้วก็ทางฝากฝั่งของกลาโหม เพราะฉะนั้นนะครับผมจะแทรก คลิปเสียงของ ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็จะมีเสียงของนักข่าวในพื้นที่กัมพูชาด้วยจากนั้นก็จะได้ฟัง คำพูดของท่านภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของฝ่ายไทยนะครับเดี๋ยวไปฟังพร้อมกันเลยครับ
កម្ពុជាចង់ដោះស្រាយដោយសន្តិវិធីប៉ុន្តែកម្ពុជាក៏រក្សាសិទ្ធិនៅក្នុងការការពារខ្លួនគ្រប់មធ្យោបាយរួមទាំងការប្រើប្រាស់កម្លាំងប្រដាប់អាវុធបើសិនជាប្រទេសណាមួយហ៊ានប្រើប្រាស់កម្លាំងប្រដាប់អាវុធមកឈ្លានពានកម្ពុជា។
សម្ដេចមហាបវរធិបតីបានបន្តថាកម្ពុជាផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋាននៅក្នុងការថែរក្សាអធិបតេយ្យរបស់ខ្លួនយើងរកវិធីដោះស្រាយបញ្ហាដែលបន្សល់ទុកពីមុនតាមរយៈយន្តការដែលយើងឯកភាពគ្នា
ไม่ได้ใช้คำว่าเราประท้วงนะครับเพราะว่าเราไม่สบายใจ แล้วก็ได้มีการประท้วงไปโดยแม่ทัพภาค 2นะครับได้ประท้วงไปว่าเรื่องนี้ ไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็ผมเองผมก็ได้คุยกับเขาว่าแล้วก็ได้สัมภาษณ์กับพวกเราว่าจริงๆเรื่องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วก็ไม่น่าห่วงใยอะไรเพราะว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องมันเหมือนนักท่องเที่ยวมาแล้วก็ทำอะไรไปบ้างซึ่งก็เป็นปัญหาแต่ว่าผู้บังคับบัญชาทุกระดับของทั้งกัมพูชาและไทยคุยกันได้และไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากให้แก้ข่าวก็คือว่าท่านฮุนมาเนตไม่ได้โทรมาขอโทษเรานะครับแล้วก็เรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรที่พูดกล่าวเลยไปถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าเราอยากให้ตรงนี้มัน smooth แล้วก็ยืนยันไปแล้วว่าจริงๆความสัมพันธ์ของเรากับของกัมพูชาในทุกระดับชั้นเนี่ยพูดคุยกันได้ดี